สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำสำหรับเล่นใหม่นะครับ เกมนี้เป็นเกมแนว NFT นะครับ หลายคนสงสัยนะครับว่าสามารถหาเงินได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็ผมก็ยืนยันแล้วว่ามันเป็นเกมที่สามารถหาเงินได้ จริงครับ และสามารถหาได้หลายวิธีมากครับกับเกมนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับเป็นเกม NFT นะครับ มันสามารถหาของขายได้นะครับ แล้วก็ หลักๆเลยนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมขุดนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีนะครับ ก็คือขุด DS นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะแนะนำวิธีอื่นด้วยนะครับ แล้วก็ มันหาเงินได้ยังไงครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็สร้างตัวปกตินะครับ แนะนำนะครับเวลง่ายๆไวๆก็ หน้าไม้นะครับ หรือไม่ก็เมดครับ สองสายนี้จะเวลดีกว่านะครับ สำหรับแบบ อยากเล่นตัวขุดนะ เพราะมันเวลไวมากครับสองอาชีพนะมันจะปล่อย auto ได้ครับ แต่อาชีพอื่นผม มันเหนื่อยนิดนึงนะครับ แต่มันก็โหดโหดทุกอาชีพครับเกมนี้ หรือถ้าคนชอบสายอื่นนะครับ ก็จัดไปได้ครับ ถ้าขยันก็เวลไม่ยากครับแน่นอน ก่อนอื่นนะครับก็ต้อง เก็บเวลนะครับให้ 40 นะครับ มันถึงจะแลกเป็น แลกดาโก้นะแลกเป็นดาโก้นะครับขุด DS แล้วก็แลกเป็นดาโก้นะครับ มันถึงจะแลกได้ก็ตอนเวล 40 นะครับ ส่วนเวล 40 นะครับ ไวสุดก็ประมาณ 2-3 วันนะเต็มที่ก็ 3 วันนะครับ เท่าที่ผมเคย เร่งๆเลยนะทำได้นะประมาณ 3 วันนะครับ มันจะไปเสียเวลาตอนทำ quest คำขอนะครับ แล้วก็ quest ลึกลับครับสำหรับมือใหม่ๆ อาจจะแบบ ยังไม่ค่อยคล่องครับ ก็เลยต้องใช้เวลาหน่อยครับ อาจจะเป็นอาทิตย์ก็ได้นะ พอจะขึ้น 45 นะครับ มันจะช้านิดหน่อยนะ เราก็ทำ quest คำขอนะ quest ลึกลับนะครับทำให้เสร็จไปเลยนะครับ ทำให้หมดเลยนะไอ้พวก คำขอแป๊บนึงครับ quest คำขอพวกแปะกล้วยนะครับ หลักๆเลยนะแรกๆนะครับ แปะกล้วยลงเตรียม ปราสาทวีชอนนะครับ แล้วก็ ปราสาทวีชอนนะครับ อันนี้คือ 3 หลักๆนะ มันจะเปิดเหมืองงูนะครับ เหมืองงู ก็จะไปตอนเวล 45 นะ อันนี้ก็ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่หลักๆเนี่ย quest คำขอ 3 quest นี้นะครับ มันจะให้เราทำก่อนนะครับ แล้วก็ quest ลึกลับนะครับ อันแรกเลยเราต้องทำให้เสร็จก็คือ อันนี้นะครับ เขาวัวเนฟาลินะครับ ถ้าอ่าน ไม่ผิดนะ อันนี้ก็คือจะทำให้หมดเลยนะครับ quest ลึกลับอันเนี้ย ในเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ก็ได้เพราะผมทำหมดแล้วแล้วผมอัดไว้ด้วยนะครับ4 quest นี้ พอทำเสร็จนะครับ มันก็จะเปิดเหมืองงูนะครับ อันนี้จะเป็นเหมืองปิชอนนะ เหมืองปิชอนนะครับ แรกๆเราจะไปได้แค่ชั้น1นะครับ ชั้น2ชั้น3เนี่ย ต้องทำ quest ที่ผมบอกก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมืองงูนะครับ ต้องทำ quest นะครับเวล45มันก็จะเปิดนะครับ ทำ quest หลักด้วยนะครับ หลักให้ผ่านนะครับ ถึง อะไรนี่แหละจำไม่ได้แล้วแม่มดพิษหรืออะไรนี่นะครับ สำหรับวิธีแรกนะครับ ที่ผมจะแนะนำก็คือนะครับ ขุด DS นะครับ ถ้าใครเล่นในคอมก็อยาก ก็เปิดสัก3จอนะครับ มีตัวหลักสัก1ตัวนะ หาแคนดีๆอยู่ด้วยนี่ จะดีมากครับ ส่วนมากนะครับ คนจะเวลตัวขุดแค่45ใช่ไหมครับ แต่สำหรับผมนะครับ ผมจะเก็บไปเรื่อยๆเลยนะครับ คือ ค่อยๆเก็บไปครับ เราไม่ต้องรีบนะครับ ถ้าเกิดเราเวล45แล้วเนี่ย ผมจะขุดกับเวลไปพร้อมกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าขุดเนี่ย ผมจะขุดตาม map นะครับ เลนลับนะครับเดี๋ยวผมวับให้ดูนะครับ ถ้าผมจะขุดนะผมก็จะขุดตาม เลนลับปกตินะครับ ชั้น3นะครับ ชั้น1เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีพวกแร่น้ำเงินนะ แต่ส่วนมากผมจะไปขุดชั้น3ชั้น4นะ ถ้าเราแบบ มีแคนดีๆนะครับ มีเป็นเจ้าของเหมืองอะไรแบบเนี้ย เราก็ไปขุดชั้น4ได้นะครับ เซิร์ฟผมเนี่ยมันเป็นเซิร์ฟสงบอยู่แล้ว ผมฟาร์มได้สบายนะครับ ตรงนี้คือจุดนี้ก็จะเป็นจุดน้ำเงินนะครับ ถ้าเกิดครั้งแรกๆอาจจะมาขุดตรงนี้ก็ได้ แต่ผมที่ขุดนะครับ ผมก็จะมาขุดตาม map นะครับ map เร้นลับต่างๆนะครับ แต่ผมจะขยันนะครับ หาแร่แดงกับทองนะครับ วิ่งดูตลอดนะ เนี่ยผมจะวิ่งดูตาม map ตลอดนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแร่ทองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแร่ แดงครับสองฝั่ง ตรงนี้ก็จะเป็นแร่แดง อันนี้คือ map 1นะที่ผมวิ่งนะครับ ส่วนมากผมจะวิ่งอยู่ map 2 map 3 map 4นะ แร่แดงกับแร่ทองนะครับ ส่วนเวลนะครับ ผมจะเก็บใน จัตุรัสนะครับ และรับแร่นะครับ ปล่อยบอทไว้นะครับ ถ้าใครเล่นนักนูนะครับ อย่าง ไอ้ตัวผมไม่ใช่นักนูนะ ผมเปลี่ยนมาเป็นนักนูนะเพราะผมจะ ทำ quest รายวันนะครับ quest รายวันเนี่ยเราสำคัญนะครับทำทุกวันเลย ที่มันแบบรับภารกิจให้3อันนะครับ ถ้าเราต้องการอะไรนะครับ เราก็เลือกเลยนะครับ ส่วนผมนะที่ผมทำนะ ผมก็จะทำพวกนี้นะครับเนี่ยหินนะหินน้ำเงินเนี่ย เพราะผมต้องใช้เยอะนะครับหลังๆนะครับ ก็เป็น quest รายวันอันนี้แนะนำให้ทำด้วยครับ ส่วนวันไหนเราขยันนะครับในจัตุรัสเนี่ยเราก็ลากมือเลยนะครับ มันก็จะขึ้นไวหน่อยนะครับ ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับจนเวล75นะครับผมจะเน้น75ทุกตัวนะครับ ผมจะค่อยๆเก็บไปยัน75ทุกตัวเลย เป็นตัวขุดนะนี่เป็นตัวขุด75เนี่ยมันจะไปขุด เหมืองที่3นะครับเหมืองที่3ก็จะเป็นเหมืองนี้นะครับ ผมจะพาไปดูบรรยากาศด้วยแล้วกันนะ เหมืองที่3ก็จะเป็นเหมืองของผมเองนะครับอันนี้ นะ เหมืองที่3ครับมันจะว่างเยอะมากครับ นี่ใช่ไหม เหมืองที่3ครับมันจะไม่เหมือนไอ้พวกบิชอนกับงูนะ เพราะว่าเหมืองเนี้ยมันจะเป็นเหมืองที่75ขึ้นนะครับซึ่งจะมาได้ แล้ว quest หลักมันก็ยากพอสมควรครับ นี่นะครับ กอง พวกกองแดงกองทองเนี่ยมันจะวิ่งหาง่ายครับ เหมืองเนี่ยเพราะมันไม่ค่อยมีคนมาขุดนะครับแล้วเนี่ยผมก็ปล่อยเขาขุดนะ ส่วนวันพีชนะครับผมจะไม่ให้ขุดนะ แต่ผมเพิ่งเปลี่ยนสายมานะครับของผมไม่มีผมก็ต้องปล่อย เขาไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับอันนี้จะเป็นเหมืองที่3ชั้น3นะครับ แร่มันจะว่างเยอะหน่อย สำหรับคนที่เวลแรกๆนะครับมันจะขุดได้น้อยครับเป็นเรื่องปกติ คอยหาขวานนะครับสีเขียวกับสีน้ำเงินนะครับ เนี่ยครับอันนี้เป็นสีน้ำเงินนะขวานเร่งขุดเหมืองนะครับมาใส่ครบทุกตัวเลย ใส่สีน้ำเงินตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ไหนว่า นี่นะครับผมจะเซตขุดนะครับก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ
그냥 놀면 안 돼?
ใส่สีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับมันจะใส่ได้ สีเขียวกับสีน้ำเงินเนี่ยมันจะใส่ได้อย่างละช่องนะครับมันใส่ซ้ำกันไม่ได้นะ สีน้ำเงินกับใส่สีน้ำเงิน2อันเนี่ยใส่ไม่ได้ ก็ใส่ให้ทุกตัวนะครับแนะนำให้เป็น สัตว์ฟ้านะครับสัตว์ฟ้าให้ใส่ทุกตัวนะครับ
그냥 놀면
แรกๆมันจะเปิด3ตัวใช่ไหมสัตว์หลังๆก็มา4ตัวนะครับ แล้วก็มา5ตัว พอเราใส่ครบแล้วนะครับ มันก็จะเริ่มขุดได้เยอะขึ้นนะครับเพราะมันจะลดเวลาการขุดของเราไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น วิธีที่1นะ ยิ่งมีตัวเยอะนะครับเราก็จะ แลกเงินมาเนี่ยได้เยอะนะครับ ขุดเดี๋ยวผมจะขุดให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้นะครับเป็นหินใช่ไหมหินที่เราจะขุดนะครับ ตรงนี้ เราก็จะขุดนะครับถ้าเกิดเราไม่มีเซตขุดเนี่ย มันจะขุดที่10วินะ ผมลองเปลี่ยนฮะ อันนี้8วินะครับผมอันนี้คือเราไม่ได้มีเซตขุดนะแต่ตัวหลังๆมันเหมือนมันจะ อัพพิชิตแล้วมันจะ ลดเวลาขุดให้เราด้วยนะครับ แรกๆมาเลยครับ10วิ เราก็ต้องทำพิชิตด้วยนะครับ นี่ครับทำตาม quest หลักเลยนะครับ สร้างตัวมาแรกๆนะครับ นี่คืออันสีนี้มันจะเป็น quest หลักนะครับ ให้เราทำมาเรื่อยๆเลย ถ้าเกิดเราอันไหนทำไม่ไหวนะครับ ให้เราไปทำ quest รองนะครับ ก็คือ quest พวกนี้ quest รายวันนะครับ แล้วก็ quest คำขอนะครับ ถ้าเรารู้ว่าเราทำ quest รองไม่ quest หลักไม่ไหวนะครับ เราก็จะไปทำ quest รองก่อนนะครับ เพราะหลังๆเนี่ย quest หลักเนี่ยมันโหดมากครับ ถ้าเรามีตัวนะครับ เราก็ ปาร์ตี้กันก็ได้ครับ เก็บเวลเวลาเวลในจัตุรัสเนี่ยปาร์ตี้เหมือนมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ EXP ด้วยนะครับ แต่ให้เราแบบแยกตีกันคนละห้องนะ มันก็จะมีเพิ่ม EXP มาหน่อยหนึ่งครับ ประมาณ 20% นะ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้ก็จะเป็นวิธีแรกนะครับ เราขุดมาเราจะไปดูที่ไหนนะครับ เราก็จะมาดูตรงนี้นะครับ จะเป็นตรงนี้ อันนี้ผมก็ไม่ได้ขุดแล้วนะ อันนี้จะเป็นปันผลของผม มันจะเขียนว่าโลหะทมิฬนะครับ แล้วเราก็จะแลกที่ตัวผม ตัวนี้ไม่มีที่แลกเลย ตรงนี้มันจะมีเหรียญดาโก้อยู่นะครับ ตรงนี้ ให้เรากดเข้าไปนะครับ มันจะมีคำว่าดาโก้นะ เราก็จะแลกเป็นดาโก้มาได้อ่ะแล้วผมอธิบายใหม่ โลหะทมิฬนะครับ มันจะแลกเป็นดาโก้ ตอนนี้มันใช้อยู่ประมาณ 400,000 โลหะทมิฬเนี่ย แลกเป็น1ดาโก้นะครับ ตอนนี้มันได้น้อยมากครับ แล้วมันต้องใช้แร่เยอะนะครับในการแลกนะ ทุกคนอาจจะไม่คุ้มครับ แต่วิธีต่อไปนะครับ ผมจะทำเป็น EP 2 แล้วกันนะครับ เพราะมันจะยาวหน่อยนะครับ มันมีหลายวิธีมาก ผมจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะ อันนี้เป็นวิธีแรกนะครับ ให้ทุกคนนะครับ เก็บเวลไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะมีผลยังไง เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น EP 1 นะครับ ก็จะเป็นการหาเงินพื้นฐานนะครับของเกมนี้นะครับ ขุด Dark Steel ขายนะครับสำหรับ EP 2 นะครับ ก็รออีกไม่กี่วันนะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆอัดนะครับ อาชีพนี้มันก็ยังของไม่ครบเลยนะ เราสามารถเปลี่ยนอาชีพได้ยังไงนะครับ ก็กดไปที่ตรงนี้นะ อันนี้นักรบนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นนักธนูก็เมื่อต่อเมื่อเราเก็บเลเวลเท่านั้นนะครับ เราจะไม่เปลี่ยนสู้คนนะครับ เพราะว่ามันสู้ใครไม่ได้อยู่แล้ว มันไม่มีของนะครับนักธนู จริงๆผมอยากจะอธิบายให้ละเอียดกว่านี้นะ แต่กลัวมันจะยาว ยาวมากๆอะถ้าเกิดเราแบบละเอียดเลยอะจับมือตั้งแต่เริ่มเลยมันจะยาวมากครับ ผมก็พยายามย่อมาให้ดูเหมือนมันน้อยๆแล้วกันนะครับสำหรับอีกต่อไปก็รอติดตามกันได้เลยครับ เป็นวิธีในการนะครับ หาทองขายนะ ก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกทีนึงแล้วกันนะครับ